คฤหาสน์นกชลิดา อดีตนางสาวไทยแต่งสามีผู้บริหารห้างดัง เลือกสามีไม่ผิด อยู่เฉยๆได้ทั้งกระเป๋านาฬิกาหรู เปิดคฤหาสน์นกชลิดา อดีตนางสาวไทยชีวิตหลังแต่งสามีผู้บริหารห้างดังแม้ไม่มีลูก เปิดอาณาจักรรักบ้านหรู สามสิบ ล้านที่ตกแต่งด้วยคอนเซปต์ของนกชลิดาเถาชาลีตันติพิภพ อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และคุณสามีเกรียงศักดิ์ตันติพิภพ ผู้บริหารห้างดัง ดิเอ็มโพเรียม คุณนกบอกว่ากว่าจะได้บ้านสวยงามถูกใจอย่างที่เห็น ไม่ได้ตัดสินใจกันง่ายๆ เนื่องจากคุณกบเป็นคนช่างเลือก ก่อนตกลงปลงใจกับบ้านหลังนี้ มีโครงการบ้านพักอาศัยสุดหรูผ่านตามากมาย ตระเวนหาบ้านทำเลถูกใจนานหลายปี จนวันหนึ่งขับรถมาจอดหน้าบ้านหลังนี้แล้วชอบเลย เป็นความรู้สึกที่เขาบอกตัวเองว่านี่แหละบ้านของฉัน แต่หลังจากติดต่อซื้อบ้านกระทั่งโอนเป็นเจ้าของเรียบร้อย สิ่งที่ทั้งคู่ทำกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างแรกคือ สั่งทุบสักครึ่งหลังด้วยสาเหตุว่าอยากทำบ้านให้เหมือนรีสอร์ท เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องใช้ชีวิตนอกบ้านเป็นหลัก เมื่อเป็นเรื่องของบ้าน จึงอยากเน้นการตกแต่งที่สร้างความรู้สึกว่ากลับถึงบ้านแล้วได้พักผ่อนจริงๆ เกือบสองปีกับการรื้อบ้านและตกแต่งใหม่หมด โดยควบคุมรายละเอียดทุกเม็ดด้วยตัวเอง เพื่อให้เป็นบ้านในฝันตามแบบฉบับของเขาและเธอ ในที่สุดบ้านสไตล์โมเดิร์นวินเทจหลังนี้ก็เสร็จสมบูรณ์บรรยากาศห้อง Living Room ที่เจ้าของบ้านตั้งใจให้โทนสีออกมาดูอบอุ่น และเป็นส่วนตัวด้วยการทำ Green Wall ผนังต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เพื่อให้ได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เห็น Walk-in Closet ที่ถูกจัดเรียงเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบเนียบ แล้วอดทึ่งไม่ได้ว่าคุณนกนี่ก็ขาช็อปไม่เบาเหมือนกัน แต่สิ่งที่เธอบอกเราต่อไปนี้นี่สิที่น่าทึ่งยิ่งกว่า พี่กบดูแลนกทุกอย่างโดยเราไม่ต้องเรียกร้องอะไร เขาเห็นกระเป๋านาฬิกาหรือเครื่องประดับสวยๆ ก็จะซื้อมาให้ หรือถ้าเห็นรองเท้าเสื้อผ้ากำลังอินเทรนด์เขาจะบอกให้ไปลอง ถ้าชอบคือจัดให้ทุกอย่าง โดยไม่มีวาระ อยากซื้อก็ซื้อเลย เพราะเขารู้สไตล์นกอยู่แล้วว่าชอบแบบไหน เขาให้เหตุผลว่าคนเราถ้าได้ของที่ชอบก็จะมีความสุข ใครบอกว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นเรื่องของความโชคดี คนที่อยู่กันได้ยาวนานนานเพราะรัก แคร์ เข้าใจ และแสดงออกอย่างเสมอต้นเสมอปลายต่างหาก นี่แหละเคล็ดลับคนมีคู่ และนี่คือคำพูดปิดท้ายของเธอ พี่กบไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเราต่างกัน เหมือนนกมีทั้งเพื่อนคู่ใจเป็นสามี เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถขอคำปรึกษาได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องงานหรือเสื้อผ้าการแต่งกาย ชีวิตมีอุปสรรคอะไรเข้ามา เขาเป็นคู่คิดที่ดีมาก ทำผิดไม่เคยซ้ำเติม มีแต่ให้โอกาสและให้เรียนรู้ สิ่งที่นกทำดีอยู่แล้วเขาก็ส่งเสริม อยู่ด้วยแล้วอุ่นใจ ทำให้เราอยากปรับตัวหลายอย่างให้ดีขึ้นเพื่อเขา รู้ว่าเขาชอบความสวยงาม ก็ทำให้มีแรงกระตุ้นอยากลดน้ำหนัก แต่เขากลับบอกว่าแค่เรารักและแคร์ความรู้สึกเขาเท่านี้ก็พอแล้ว